สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการแก้ไข ตัว ขึ้น New Game นะครับเซิร์ฟเวอร์ขึ้น New Game นะครับเซิร์ฟเวอร์โหลดเกม New Game แล้วไม่มีเกมขึ้นนะครับ ขึ้นเป็นเกม เกม Emulator นะครับ พวก เอ็น ดี เอส Neo Geo นะครับ มันไม่มีรายชื่อเกมของ Nintendo Switch ขึ้นนะครับ รายชื่อเกมของ Nintendo Switch มันจะแสดงมาเป็น ในรูปแบบของรหัสนะครับ นี่ครับ จะแสดงเป็นรูปแบบนี้นะครับ และมีวิธีแก้นะครับ ก็จะมีวิธีแก้ให้มัน กลับมามีเป็นชื่อเกมอีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวทำตามนี้เลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้ไปที่ ไฟล์เบราว์เซอร์นะครับ เราไปที่ เอส ดี เอ็ม ซี นะครับ เอส ดี เอ็ม ซี ของผมก็จะเข้าไปที่ Switch นะครับ ไปที่ Tinfoil นะครับ ไปที่ ดี บี นะครับ สังเกตดูนะครับว่าตัว Title ยู เอส อี เอ็น json นะครับ จะเป็นศูนย์ไบต์นะครับ ก็ ให้กด Y ครับ เพื่อลบนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ ให้เรา back กลับมานะครับ แล้วก็กลับ กลับมาไปที่ตัว Option นะครับ ตัว Option เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ ให้ไปเลือกที่ตัว Preload Entry Database นะครับ กดให้เป็น yes นะครับ แล้วก็กด B ออกมาก่อนนะครับ หนึ่งครั้ง โอเคครับ ตอนนี้ลองเข้าไปดูนะครับ ว่าตัว ดี บี เราขึ้นหรือเปล่านะครับ อ่า ตอนนี้ตัว Database เราขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น แปดจุดแปด แล้วนะครับ แปดจุดแปด เมกะไบต์นะครับ พอถึงขั้นตอนนี้ให้เรากดปุ่ม Home ออกไปนะครับ แล้วก็ปิดแอปนะครับ แล้วเข้าแอปอีกทีนะครับ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปก่อนนะครับ เราดู เราดูว่ารายชื่อเกมเรามาหรือเปล่านะครับ โอเคครับ รายชื่อเกมเรามาแล้วนะครับ นี่นะครับ รายชื่อเกมของเรามาแล้ว เกมของ Nintendo Switch นะครับ นี่ครับ โอเคครับ ก็วิธีแก้ไขก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะครับ สวัสดีครับ